ก็ขอสวัสดีทุกท่านนะครับ พบกับ Mootarontheiw อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมได้ลงพื้นที่มาที่จังหวัดชลบุรีนะครับตำบลตะเคียนเตี้ย พามาสถานที่แห่งหนึ่งนะครับ เมื่อปีที่แล้วนะครับ ได้มีข่าวโด่งดังฮือฮามากนะครับ ในที่สถานที่แห่งนี้นะครับ จุดเริ่มแรกเลยนะครับที่ทำให้สถานที่แห่งนี้โด่งดังไปทั่วประเทศนะครับ ก็เริ่มมาจากมีคนได้ขับรถหลงเข้าไปที่หน้าที่แห่งนี้นะครับ จะเป็นเพราะว่าความตั้งใจหรือไม่ตั้งใจที่เข้าไปนะครับทำให้เขาได้พบกับองค์พระพิฆเนศองค์ใหญ่ปรางเอนเสวยสุของค์ใหญ่ในที่นี้หมายความว่าองค์สูงประมาณสักสามเมตรสี่เมตรได้นะครับ จนคนที่เขาหลงเข้าไปเนี่ยเขาก็มีความเลื่อมใสมีความศรัทธาอยู่แล้วนะครับเขาก็ได้ไปขอพรจากองค์พระพิฆเนศองค์เนี่ยพอเขาขอพรเสร็จเขาก็ไปหาซื้อรางวัลซื้อลอตเตอรี่เนี่ยแหละและเขาเกิดโชคดีขึ้นมานะครับถูกรางวัลใหญ่นะครับก็คือถูกรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สองอะไรประมาณนี้แล้วก็เป็นข่าวใหญ่โด่งดังไปทั่วประเทศนะครับหลังจากนั้นมาก็คนที่เขาเชื่อในความเชื่ออย่างนี้อยู่แล้วเนี่ยเขาก็มากันอยากจะได้พรจากองค์พระพิฆเนศองค์นี้บ้างก็ปากต่อปากนะครับนะก็มากันหลั่งไหลกันไปมาจากทั่วประเทศทุกสารทิศนะครับนะมาเจอเจอกันที่นี่เมื่อปีที่แล้วผมเคยเดินทางมาขอ พรอยู่ครั้งหนึ่งนะครับนะผมจำได้ว่าวันวันนั้นเป็นวันเสาร์หรือวันอาทิตย์แต่ผมจำไม่ได้แล้ว มีร้านค้าเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นของเครื่องใช้อะไรต่างๆ ของบูชาพระพิฆเนศนะครับ เยอะแยะมากมาย ผู้คนก็เยอะแยะมากมายนะครับ มาจากสัตว์ทั่วทุกสารทิศจะมาขอพรกับองค์พระพิฆเนศนี่แหละ เดินแม้กระทั่งเดินก็ยังเบียดกันนะครับนะลานจอดรถก็ไม่พอไม่เพียงพอสำหรับการจอดรถนะคือมากันเยอะมากวันนั้นคืนวันนั้นวันเดียวก็รถน่าจะเป็นพันๆคันนะที่ผมจำได้นะหลายๆท่านเคยคงมาเคยมาแล้วนะครับผมคิดว่าคงจะจำกันได้อยู่นะครับเมื่อปีที่แล้วโด่งดังมาก หลังจากนั้นหนึ่งปีผ่านมาก็ย้อนกลับมาดูที่สถานที่เดิมตรงนี้แหละนะครับผมก็นึกใจหายแวบๆนะครับเพราะว่าภาพที่ผมเคยเห็นมันไม่ใช่แบบนี้นะครับที่ผมเคยเห็นนั่นร้านค้าจะเยอะมากแล้วก็ผู้คนก็จะเยอะมากแต่พอกลับมาเที่ยวนี้แล้วผมอึ้งไปนิดนึงนะครับภาพที่เห็นคนน้อยมากนะครับนะ แล้วก็ร้านค้านี่แทบไม่มีเลยนะครับและรถที่มาจอดก็ผมเห็นก็มีอยู่ไม่กี่คันประมาณ สิบถึงยี่สิบ คันได้นะครับเกิดเอะสงสัยนะครับว่าเอ๊ะว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับกับที่นี่เพราะว่าปีที่แล้วกับปีนี้แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงครับผู้คนน้อยผู้คนหายไปไหนกันหมดหรือจะเป็นเพราะว่าคนเริ่มจะหมดความศรัทธาหรือศรัทธาน้อยลงเราไปหาคำตอบกันจากที่นี่แล้วกันนะครับที่จะตอบพวกเราได้ก็คือคนที่ดูแลอยู่ที่นี่แหละครับเราไปพบกับพี่คนนี้กันครับ
ประมาณปีกว่าๆครับ ปีกว่าๆตั้งแต่เริ่มแรก ๆ ที่เข้ามาดูแล
ดูแล
เอ่อเมื่อยุคแรกๆเนี่ยที่นี่เขาสร้างไว้เป็นอุทยาน อุทยานพระพิฆเนศนะครับ
ครับ
เพราะว่าช่วงสมัยก่อนๆเนี่ยก็จะมีมันไม่ได้ไม่ได้ว่าสิ่งปลูกสร้างแค่องค์พิฆเนศองค์เดียว
อืม
จะมีเอ่อบ่อเอ่อถ้ำจระเข้จะมีบ่อพญานาคอะไรพวกนี้ครับ ที่มันปะปะปนกันเป็นฐานสักการะบูชาหลายๆที่
อืม
แต่ตอนเนี้ยคือที่มันซากปรักหักพังเนี่ย เพราะว่าเจ้าของที่คนใหม่เนี่ยเขาได้เข้ามา ทุบทุบทำลายล้าง อ่า และทีนี้ก็คือว่าจระเข้ใหญ่ๆที่อยู่ตรงนู้นน่ะจริงๆจะมีอยู่ตรงนู้นนะครับ ใช้คนบรรจุได้ประมาณร้อยกว่าคนต่อต่อต่อครั้ง แล้วทีนี้ที่เอ่อเกิดซากปรักหักพังหักพังทั้งหมดเนี่ย
ครับผม
คือเจ้าของที่ใหม่เขาได้เข้ามาทุบทำลาย แต่เพียงว่าองค์พ่อพิฆเนศองค์เนี้ย
ครับ
ปางนั่งเอนเสวยสุขเนี่ยเขาทำลายไม่ได้ เพราะเนื่องจากเกิดว่าแมคโครที่จะมาทำลายเนี่ย มันใช้งานไม่ได้รถสตาร์ทติด แต่พอยื่นมือออกมาจะจกเนี่ย มันดับ ทั้งสามคันเลยครับมันจะอยู่
เจอ เจอความศักดิ์สิทธิ์ว่างั้นเถอะ
ใช่อยู่ประมาณนี้ครับสามคัน
ครับ
เอ่อที่ได้รางวัลใหญ่ๆเลยครับภายในหนึ่งปีเนี่ย
ที่ผ่านมา หนึ่งปีที่ผ่านมานะ
ประมาณเจ็ดเจ้าเจ็ดประมาณเจ็ดเจ้าที่ได้โชคไปแล้วเจ็ดคน
เจ้า เจ็ดคน
ใช่
เจ็ด
เจ็ดคนที่ได้โชคไปแล้วส่วนรางวัลที่สองที่สามสี่ห้าเนี่ยก็ก็ได้ต่อเนื่อง แต่ว่าส่วนมากคนจะมาเน้นพวกหวยฮานอยหวยลาวอะไรพวกเนี้ย
อืม
เขาก็จะเข้ากันทุกวันครับคนที่มาบุคคลที่มาคือเขามาบูชากันที่เนี่ยไม่ได้มีแต่องค์พ่อพิฆเนศมีเอ่อศาลพญานาคมีบ่อลอยประทีป แล้วก็ศาลตายายนางไทรทองนางตะเคียนทองเขาก็ได้โชคจาก บริเวณรอบๆด้วย
ครับ
ครับ ก็แตกต่างตรงที่ว่า เอ่อชาวบ้านเนี่ยเขามาน้อยลง
อืม
น้อยลงจากจากเมื่อสมัยก่อนนะ
ครับ
นับย้อนไปหนึ่งปีที่แล้วเนี่ย วันหนึ่งเนี่ยจะมาอยู่ประมาณเป็นพันกว่าคนพอเริ่มมาเริ่มเข้าระยะหลังจากปีที่แล้วมาปีเนี้ย มันก็จะอยู่ต่อวันก็อยู่ประมาณสักสามร้อยถึงสี่ร้อยคนต่อวัน แต่ว่าวันจะเยอะคือวันเสาร์อาทิตย์ วันหยุดนักขัตฤกษ์
ครับ
แล้วก็วันใกล้ๆหวยวันนี้จะจะเยอะอย่างเช่นวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้คนจะเยอะมาก
อย่างเช่นวันนี้
อย่างวันนี้ก็ ตีเลยประมาณรถสามร้อยสี่ร้อยคันก็ ประมาณพันพันหน่อยๆ จำนวนคนนะครับที่ที่เข้ามาสักการะบูชา
ครับ
ประมาณพันกว่าคน เอ่อผมมองว่าไม่น่าจะเกี่ยวนะ
พระพิฆเนศที่เนี่ย ไม่น่าเกี่ยว
ไม่น่าจะเกี่ยวแต่ว่าที่มองมองก็คือว่าคนที่หน้ามาหน้าใหม่ๆเนี่ยที่เขามาไกลๆอ่ะสองรอบสามรอบแล้วเขาไม่ได้สมหวังอย่างที่เขาขอ เขาก็เลยไม่ได้มาอาจจะไม่ได้มาแต่ว่าบุคคลที่มากันบ่อยๆเนี่ยก็จะเห็นเยอะจะเห็นเยอะเพราะว่าเขาก็ได้โชคได้ลาภ
อืม
ได้ในสิ่งที่เขาต้องการก็มี
ครับยังมีคนมานะพี่เนาะ
ยังมีคนมาครับยังมีคนมาเรื่อยๆปกติเพราะว่าที่นี่เราเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงปีที่แล้ว
ยังมีคนมาเรื่อยๆนะ คนเป็นคน
ถ้าคนคิดทำธุรกิจก็บูมบูมเลยปีที่แล้ว
อืม
แต่ปีนี้มันก็ซบเซาลงมาตามเช่นหนึ่งผมมองว่าจะเป็นเรื่องมาแล้วขอท่านไม่ได้สองอาจจะเป็นเรื่องการเงินสามอาจจะเป็นเรื่องการเดินทางอะไรประมาณนี้ครับบางทีมาไกล
เศรษฐกิจด้วยไหมพี่เศรษฐกิจเกี่ยวกันไหม
เศรษฐกิจผมมองว่ามันก็มีส่วนด้วย
มีส่วน
มีส่วนเพราะว่าหนึ่งค่าครองชีพ
ใช่
สองค่าน้ำมันที่มาเนี่ยใช่ไหมครับ
ค่าเดินทางอะไรพวกนี้
ค่าเดินทางมาคนมาจากอุบลอุดร
โอ้
ขอนแก่นอะไรพวกนี้ครับมันก็จะมี
ก็มากันทั่วประเทศเลยนะพี่เนาะ
ก็ทั่วนะครับจากยะเสยะโสอะไรมันก็จะมีหมด
น่าจะทั่วประเทศ
ผมคิดว่า
อนาคต
ผมไม่อยากคิดถึงอนาคตอะแต่ผมคิดว่าในเนี่ยในวันเนี้ย
อืม
ก่อนหน้าเนี้ยคนมันเริ่มเข้ามา
ครับ
คนเริ่มเข้ามาเพราะว่ามันมีช่วงระยะหนึ่งที่หายไปเลย วันหนึ่งก็จะมารถรถบุคคลชาวบ้านที่เข้ามาเนี่ยประมาณยี่สิบคันถึงสามสิบคันแต่เดี๋ยวนี้มันจะตายตัวอยู่ที่ว่าวันหนึ่งเนี่ยต้องมีเข้าอยู่ประมาณร้อยห้าสิบคันร้อยสี่สิบคันอยู่ประมาณนะครับก็คนเหมือนคนเขาจะเริ่มกลับมา
อืม ที่เริ่มกลับมา
ใช่คือ แต่สายมูแต่ละคนนะที่เขามามันไม่เหมือนกัน
ครับ
บางคนเขาก็ศรัทธาในองค์พ่อพิฆเนศ บางคนเขาก็ศรัทธาในพ่อปู่พญานาค อะไรพวกเนี้ย บางคนก็ไปทางวัดไอ้ไข่อะไรพวกนี้ครับมันความศรัทธาของบุคคลมันไม่เหมือนกัน ถ้าเขามาแล้วเขาไม่ได้โชคที่เนี่ยเขาก็ต้องสรรหาไปที่เรื่อยๆเรื่อยๆ ผมเออวันนี้ผมขอเชิญชวนนะครับเออมาสักการะองค์พ่อพระพิฆเนศ ปางเสวยสุข เทพสำเร็จ แห่งหลายๆจักรวาลนะครับ ที่สวน พิฆเนศล้างอุทยานตำบลตะเคียนเตี้ยอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี ติดที่สวนสาธารณะทุ่งหนองตะไก ครับ ขอบคุณครับ
โอเคครับขอบคุณมากครับ ครับก็ได้ฟังจากปากพี่สนมงคลไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งความศรัทธาของผู้คนก็ยังอยู่เหมือนเดิม เพียงแต่ปัจจัยอะไรหลายๆอย่างทำให้คนมาน้อยลง ไหนจะเรื่องเศรษฐกิจ เรื่องมาขอพรแล้วไม่ได้ และอีกหลายๆปัจจัย แต่สำหรับที่ผมมองแล้วนะผมว่าน่าจะเป็นที่เรื่องเศรษฐกิจมากกว่า อย่างที่พี่สนมงคลบอกนะครับนะ ไหนจะค่าเดินทางมาค่าน้ำมันค่ากินอะไรต่างๆต่างๆนะครับ แต่ผมก็คิดว่าสักวันหนึ่งถ้าใครถูก รางวัลใหญ่รางวัลที่หนึ่ง อีกครั้งหนึ่งผมว่า คนก็ต้องกลับมา ขอพรกันอีกอยู่ดีนะครับ อย่างน้อย ทำให้ชาวบ้านแถวนี้ได้มีที่ทำมาหากิน ได้ค้าขาย เป็นเงินหมุนเวียนในชีวิตและครอบครัว ผมหวังว่าสักวันหนึ่งผมจะเห็นภาพเดิมๆเหมือนปีที่แล้ว อีกสักครั้งหนึ่งก็ยังดี ความศรัทธาไม่หมดไปจากคนไทยแน่นอนครับ วันนี้ผม หมูตลอนเที่ยวขอขอบคุณพี่สนมงคลและทีมงานสถานที่สวนพระพิฆเนศล้างแห่งนี้ด้วยนะครับ ที่เอื้อเฟื้อการถ่ายทำในวันนี้ในครั้งนี้นะครับ และสักวันหนึ่งผมก็จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับที่นี่นะครับ วันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังครับ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ ให้กับช่องหมูตลอนเที่ยวครับผม วันนี้สวัสดีครับ